อยากจะถามคุณผู้ชมด้วยนะครับว่าความสุภาพกับความก้าวร้าวกับความไร้มารยาทเนี่ย
ครับ อืม
มันมีเส้นแบ่งตรงไหนสำหรับคุณอายุแปรผันกับมารยาทไหมการที่มารยาทกับอำนาจมันแปรผกผันกันจังเลยในสังคมของเราเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ควรจะอนุรักษ์ไว้หรือไม่ครับผมมันก็วนกลับมาแหละเกี่ยวกับเรื่องของสว
อือหือ
ใช่
ใช่ไหมครับว่าเขาต้องการอย่างนั้นเขาต้องการอย่างนี้เออเธอต้องฟังฉันสิเธอต้องเข้ามาอธิบายฉันก่อน
สำหรับผมเนี่ยมันก็ดูเอาตามความเหมาะสมอะครับว่าใครที่มันเหมาะสมบ้าง เพราะว่าณตอนเนี้ยสิ่งที่แก๊งอนุรักษ์นิยมเนี่ยพยายามจะบอกเราเนี่ยเขาพยายามจะบอกเราว่าเราต้องรักษามารยาทเราต้องรักษาความสุภาพ คือให้คุณรักษามารยาทไว้ก่อน เอาอารมณ์และความรู้สึกที่แท้จริงของคุณไปเก็บไว้ไกลๆ แต่ว่าในความเป็นจริงก็คือว่าเวลาที่เด็กหรือว่าคนรุ่นใหม่พูดกับคนรุ่นเก่าให้ฟังเนี่ยคุณฟังเขายังไงอะ
อืม
และประเด็นที่สำคัญก็คือว่าเวลาคุณพูดประเด็นเรื่องการรักษามารยาทเนี่ยทำไมมันมักจะไปยึดโยงอยู่กับสิ่งที่เด็กต้องทำวะทำไมมันไม่ยึดโยงอยู่กับทุกคนในสังคมว่าทุกคนในสังคมก็ต้องมีมารยาทซึ่งกันและกันทั้งนั้นน่ะ
คือคือในมุมผมอ่ะผมรู้สึกว่าจริงๆแล้วอ่ะ คนเราอ่ะ ถ้าเท่าเทียมกันน่ะ ก็มีมารยาทแล้วเคารพกันได้
ถูก
การที่คุณจะได้รับความเคารพแล้วก็ให้เรามีมารยาทต่อคุณเนี่ยมันก็มาจากการกระทำของพวกคุณด้วย
อืม
แต่สังคมนี้เนี่ยมันอาจจะคุ้นเคยและเคยชินเพราะเห็นตัวอย่างว่าการใช้อำนาจเนี่ยมันได้มาซึ่งความกลัว
อืม
แล้วพอความกลัวปุ๊บมันก็อาจจะนำพาไปสู่ความเคารพ เออหรือว่าการที่ จำเป็นจะต้องมีมารยาท
อืม อืม
กับผู้ที่ใช้อำนาจกดขี่นั้น
อืม
แล้วประชาธิปไตยโดยเฉพาะในยุคหลังๆเนี่ยที่ประชาชนคนรุ่นใหม่เนี่ยเขาลืมตาแล้วก็ตื่นกันมากขึ้นเพราะเขาเห็นว่าเฮ้ยมึงใช้อำนาจกดขี่พวกกูเพื่อให้พวกกูเนี่ยจะต้องมีความกลัวมีความเคารพมีมารยาทกับพวกมึงนี่อย่างเรื่องโซตัสอย่างเงี้ยไอ้ความจะต้องเคารพมีมารยาทอย่างเดียวเลยเพราะเขาเป็นผู้อาวุโสกว่า
ใช่ อืม
เขาก็ไม่ซื้อกันแล้วนะ
เขาไม่ซื้อเขาไม่ซื้อ
เขาไม่ซื้อกันแล้วนะจริงๆตอนนี้คนเขามองกันว่าหนึ่งคนเรามันเท่าเทียมกันจริงๆมีสิทธิเสรีภาพเท่าเทียมกัน
เขาไม่ซื้อ เออ
แต่ไอ้ความเคารพแล้วก็การมีมารยาทเนี่ย การจะได้มาเนี่ยก็อยู่ที่การทำตัว
ใช่
ทัศนคติการแสดงออกแล้วก็การมีส่วนร่วมกันในสังคม
ครับ
แล้วไอ้สิ่งที่เราเห็นอยู่กับสวกลุ่มเนี้ย
อือหือ
เออ
ที่บอกว่าโอ้ยต้องเข้าไปนะต้องเข้าไปคุยนั่นนู่นนี่ก็ผมไม่ให้นั่นนู่นนี่อ่ะ
เออ
เออแล้วแบบก็พวกนี้ก็ไม่ชอบกันนี่
อืม
เออ
ไม่ชอบสวนี่ไม่ชอบก็ไม่ต้องมายุ่งกัน
เออ
นี่ไงเห็นไหมมา
เออ
อันนี้คือมันเป็นการ
มาเวแบบ
ของคนที่มันเคยชินกับการอยู่ในระบอบของการใช้อำนาจกดขี่เพื่อให้ได้มาซึ่งการยอมรับ แล้วพอตัวเองเจอสวนกลับ
เออ
ก็หนอแหนงอแงแล้วก็กลายเป็นทำตัวเป็นเด็กซะเอง
ใช่
ใช่
นะครับผมก็เลยคิดว่า part นี้มันสำคัญมากนะเพราะสังคมมันเปลี่ยนไปแล้วแม้กระทั่งในมิตินี้
ใช่ เออ